เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ ส่งตรงสิ่งดีๆ จากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลก เย้เบิกบานกันก่อนค่ะ
กลายเป็นคนรวย
เป็นของ
ขอให้
มาตอนจะเที่ยงแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินโกโก้ก่อนค่ะ
เจ็บอย่าป่วยสิ้น
พักเที่ยงพักทานข้าวนะคะ พี่ยาย่าก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ ก่อนที่จะไปทำลูกค้าคนต่อไปเราก็แบ่งปันสิ่งดีๆก่อน
ขายดีขายดี
กินโกโก้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงผิวดีหุ่นสวยนะคะ
เร็วไว
อิ่มนาน
หากว่าใครคิด
กลิ่นหอมมากนะคะ
ขอให้จงได้เงิน หากใครคิด
ทอง
ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดี
ตื่นมาอีกที
ขอให้ชีวิตจงสดใส
กินดีมากค่ะ ทำไมพี่ยาย่าชอบ SM สมส่วน เพราะมันทำให้หุ่นเราดีขึ้นกระชับสัดส่วน Healthy Drink ค่ะทุกคนค่ะ สุขภาพร่างกายดีหุ่นสวยผิวดีนะคะ
เดี๋ยวอะไร
อย่าพลาดนะคะ รวย ปังปังปัง
ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่
เสียง
จะทำ
วันนี้นะคะ ใครอยากมีดวงชะตาขาขึ้นต้องฟังคลิปนี้นะคะ
ทุกทีใครที่อยู่ตรง
ตรงนี้ มาแบ่งปันสิ่งดีๆทุกวันค่ะ ชอบ <laughs>
เปรียงเปรียง
ขอให้มีชื่อเสียง ขอให้รวยนะคะ วันนี้ขอให้รวย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ ในการเสี่ยง
เป็นคนรวย
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ต้องทำงานนะคะ ต้องทำงานด้วยตัวของเราเองด้วย อาศัยโชคดีแล้วเราก็ต้องทำงานทำมาหากินด้วยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก เคล็ดลับหุ่นสวยพี่ยาย่านะคะ <laughs> ต้อง SM สมส่วนค่ะ ดื่มทุกวันค่ะทุกคนค่ะ ยิ่งดื่มยิ่งสวยแล้วก็หุ่นดี ยิ่งเราขายออนไลน์นะคะ ยิ่งนะคะ มีเงินเยอะขึ้นเยอะขึ้น <laughs>
จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยว
อะไรมันก็ดีดีดีอีหยังจะเกิดก็ให้มันเกิดกับพี่น้อง
รวย ปังปังปัง ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
ให้สำ ดี จะทำอะไร
ให้สำเร็จทุกที
ใครจะอยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย
คอย รวย ปัง
ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วย
เสี ยง
ก็ไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
จะทำอะไรให้สำเร็จ ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวย
ขอให้
รวยรวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชอ้อคนสวย สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> พี่ยาย่าขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะขออนุญาตปิดเสียงแป๊บนึง โอเคนะคะขออนุญาตนะคะวันนี้นะคะพี่ยาย่าก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆเช่นเคยค่ะวันนี้พักเที่ยงนะคะพักเที่ยงดื่มโกโก้นะคะเพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง <laughs> และก็อิ่มนานด้วยนะคะเพราะว่าเราคิวยาวนะคะมีคิวยาวที่จะทำนะคะทำเล็บให้ลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่ทุกคนเขาก็อยากจะทำเล็บสวยๆค่ะทุกคนคะอยากจะทำเล็บสวยๆเพื่อนะคะให้รางวัลกับตัวเองนะคะวันนี้พี่ยาย่านะคะส่งตรงจากอังกฤษนะคะถึงทุกคนทั่วโลกนะคะเราอยากมีชีวิตชะตาขาขึ้นเราอยากมีโชคมีลาภเราต้องสร้างด้วยตัวเราเองค่ะไม่มีใครมาสร้างให้เราได้นะคะด้วยคำพูดด้วยสองมือด้วยสมองอัจฉริยะของเราเราก็เอาไว้คิดแต่เรื่องดีๆเรื่องบวกๆสิ่งไหนที่เราไม่ปรารถนาเราอย่าไปคิดค่ะทุกคนค่ะนะคะ เราต้องรู้จักนะคะโปรแกรมจิตให้กับตัวเราเองเราอยากมีเงินเราอยากรวยเราอยากขายของดีนะคะเราต้องโปรแกรมจิตแต่สิ่งที่เราต้องการแต่สิ่งที่เราปรารถนาตามกฎธรรมชาติกฎแรงดึงดูดแล้วสิ่งไหนที่เรารู้สึกสิ่งไหนที่เราอินฟินพูดบ่อยๆพูดซ้ำๆพูดย้ำๆคิดตลอดเวลานั่นแสดงว่าเราต้องการสิ่งนั้นนะคะเราต้องการสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสมองอัจฉริยะของเราเนี่ยคิดแต่เรื่องที่เราปรารถนาอยากมีเงินก็คิดเรื่องเงินอุ้ยเงินนะคะหาง่ายนะคะดึงดูดเงินดึงดูดทองง่ายเราต้องคิดแต่แบบนี้หรือดูภาพเงินเยอะๆดูภาพสิ่งที่เราปรารถนาอยากขายของดีก็ดูคนที่เขาขายดีเห็นภาพ ที่ขายของดีเยอะๆน่ะเราเอาตัวเราไปมองสิ่งไหนไปเสพสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้น เหมือนกับที่เราคบคนเราคบคนแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นนะคะ5คนที่เราคบนะคะจะต้องเป็นคนที่เราปรารถนาจะต้องเป็นไอดอลของเรานะคะเราอยากมั่งคั่งเราต้องหาคบหาดูแต่คนที่เราต้องการนะคะ คนที่เขา ร่ำรวยนะคะเขาทำอย่างไรเราก็เอาตัวเราไปเสพไปดูนะคะดูบ่อยๆย้ำๆซ้ำๆนะคะมันก็เป็นแรงดึงดูดให้กับตัวเราเองด้วยนั่นคือการสร้างโชคของเราถ้าเรา ปรารถนาสิ่งไหน แต่เราไปทำตรงกันข้ามเราอยากร่ำรวยแต่เราไปทำตรงกันข้ามเราไปดูข่าวลบๆไปดูข่าวฆ่าข่มขืนแบบนี้มันก็เป็นการสั่งจิตเราเหมือนกันเราสั่งจิตแบบนั้นนะคะแต่ใจเราปรารถนาอีกแบบหนึ่งมันก็จะได้แบบด้านลบค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นใจนะคะใจของเราและการกระทำของเรามันต้องสอดคล้องกันมันต้องไปด้วยกันโปรแกรมจิตแต่สิ่งดีๆแต่เอาตัวเราไปดูแต่เรื่องไม่ดีไปดูแต่สิ่งที่ไม่ปรารถนามันก็ไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะชีวิตมันก็อยู่ที่เดิมค่ะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วมันก็อยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นนะคะเราปรารถนาสิ่งไหนเราต้องทำตัวเราให้สอดคล้องเราต้องปรารถนาตามสิ่งที่เราต้องการนะคะอย่าทำตรงกันข้ามนะคะปากอยากได้แต่ใจไปดูอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ค่ะมันก็ไม่มีผลลัพธ์เราอยากได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราปรารถนาเราต้องเลือกดูเลือกเสพแต่สิ่งที่เราต้องการจากทุกคนค่ะนะคะ3เทคนิคนี้นะคะพี่ยาย่านำมาแบ่งปันเราสามารถที่จะทำให้เราเป็นคนที่โชคชะตาขาขึ้นได้นะคะทุกคนค่ะนะคะ ข้อแรกเลย เริ่มต้นเปลี่ยนที่ความคิดของเรา นะคะเรานะคะแต่ก่อนสมัยก่อนที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือไม่เคยเจอครูสิตามาเราอาจจะมีแต่เรื่องลบๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะความคิดของเราเมื่อไหร่ที่มีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นเราตีลบได้ไวมากคือเป็นโปรมากเป็นมือโปรในด้านลบ นะคะแต่พอเรามารู้ นะคะมารู้กฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล หรือกฎธรรมชาตินะคะที่คนระดับโลกใช้และเขาบอกให้เราคิดดีคิดบวกให้เปลี่ยนความคิด ถ้าเราอยากดึงดูดสิ่งดีๆเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราให้เป็นคนที่คิดดีคิดด้านบวก ไม่ว่าอะไรเกิดเหตุการณ์ลบๆมาเราก็ต้องตีบวกให้ไวเป็นนักตีบวกให้ไวไม่ใช่เป็นนักจับผิดด้านลบ แต่ก่อนเราเป็นนักจับผิดด้านลบเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นนะจับถูกนะด้านบวกนะคะเราต้องเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความคิดของเราเคยคิดไม่ดีลองสิคิดไม่ดีมาตั้งหลายปีตั้งเป็น เป็น10 10 20 30 ปีไม่เคยมีชีวิตเปลี่ยนเลยชีวิตไม่ดีขึ้นเลยลองสิหรือบางคนมีชีวิตดีแต่ไม่ดีมากๆเราลองเปลี่ยนสิเปลี่ยนจากที่เราเคยคิดลบๆมาคิดบวกดูชีวิตเราอาจจะดีขึ้นมันอาจจะพุ่งแรงนะพุ่งขึ้นทะยานฟ้าได้นะคะเราลองเชื่อคนระดับโลกเราลองเชื่อกฎนี้มันมีนาน มากกว่า 2,000 ปีแล้วเราลองดูซิเชื่อสักตั้งสิว่า มันจะเป็นได้ไหม นะคะ เรานะคะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยทำโน่นทำนี่สิมันดีนะ แต่ถ้าเรา ไม่ลงมือทำเราก็ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำด้วยตัวของเราเองด้วยหัวใจของเราเองเราเชื่ออย่างเดียวไม่ได้เราต้องลงมือทำด้วยทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดดีคิดบวกเปลี่ยนความคิดของเราให้ได้เคยคิดลบก็เปลี่ยนให้มาคิดบวกให้ได้นะลองเปลี่ยนมาคิดดีคิดบวกสิเกิน21วันไปชีวิตของเราเปลี่ยนแน่นอน นะคะเราไม่เคยทำมาก่อนเราลองทำดูลองเชื่อดูนะคะเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าเราโง่เชื่อยากก็ไม่ใช่ว่าเราจะฉลาดเสมอไปอะทุกคนค่ะลองดูนะคะลองดูซิว่าเอ้ยครูสิตามาสอนทุกวันให้คิดดีทำดีนะคะให้คิดดีทำดีครูสิตาสอนแต่สิ่งดีๆนะคะถ้าเราจำเรานำไปทำมันก็ได้ตัวเราครูสิตาไม่ได้อะไรเลยและครูสิตาก็ไม่ได้บอกให้เรามาขายสินค้ากับครูสิตาแล้วก็ไม่ได้บอกให้เราไปเรียนครูตั้งค่าเรียนสูงมากเพราะครูไม่อยากให้คนมาเรียนเพราะครูตั้งใจให้คนที่มีผลลัพธ์เรียนเท่านั้นเห็นไหมคะถ้าคนที่เขาจับผิด ด้านลบเขาก็จะตีไปเลยว่าครูสิตาโน่นนี่นั่นแต่ถ้าเราเป็นนักจับผิดด้านดีแล้วลองคิดตรงกันข้าม ครูปรารถนาดีไม่อยากให้เราจ่ายเงินเยอะแค่เรียนฟรีก็ได้ผลแล้วเพราะคลิปของครูสิตามีเป็นหมื่นๆคลิปค่ะทุกคนคะนั่นแหละอันดับแรกเลยเราต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีคิดเคยคิดลบมาเยอะทั้งชีวิตเปลี่ยนมาคิดบวกดูนะคะแล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นนะคะเราลองไปดูที่ช่อง3เขาเอามาออกอะที่เกี่ยวกับสมองนะคะนิวรอนการทำงานของสมองของเรา สมองของเราจะมีนิวรอนอยู่นิวรอนนะคะก็จะมีแขนขาแตกแยกออกเป็นเอ็กซอน ถ้าเราคิดลบ มันก็จะจับกัน มันก็จะวิ่งจับขั้วลบนะคะถ้าใครคิดลบมากๆมากๆนะคะ อะไรเกิดขึ้นก็จะตีลบได้ไวมากนะคะเขาก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่แย่ๆเข้ามาในชีวิตเขาแต่ถ้าเราอะไรเข้ามาเราตีบวกไม่ว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเราตีบวกได้นะ การคิดบวกของเราแข็งแรงเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของเราลองไปเสิร์ชดูนะคะที่ YouTube มีนะคะช่อง 3 เขาเอามาออกนะคะหรือไปดูหนังเรื่อง The Secret นะคะภาพยนตร์ The Secret ที่เขาเป็นภาคไทยนะคะจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อกฎนี้เขาใช้กันมานานมากมีแต่คน 10% เท่านั้นที่รู้คน 90% ไม่รู้นั่นไงเราอยู่ในคนหมู่แบบไหนเราอยู่คน 90% หรือ 10% เราลองไปเลือกดูไปทำดูค่ะทุกคนค่ะข้อ 2 เลย เราต้องเรียนรู้ลงมือทำนะคะเรียนรู้ลงมือทำด้วยความเบิกบานนะคะเรียนกฎแรงดึงดูดอย่างเดียวไม่ลงมือทำงานเลยนะคะนั่งมโนอยู่บ้านก็ไม่มีเงินค่ะไม่รวยกับทุกคนค่ะนะคะเราจะต้องลุกขึ้นมาสร้างลุกขึ้นมาทำด้วยตัวของเราเองเราจะรอคนอื่นหรือพระเจ้ามาประเคนไม่ได้เราต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะเราต้องช่วยเหลือตัวเราก่อนที่จะให้คนอื่นช่วยนะคะถ้าตัวเราไม่ช่วยเหลือเราแล้วใครจะมาช่วยเราเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งไหนที่เราทำผิดพลาดมาเราก็ลืมทิ้งมันไปเอามันมาเป็นบทเรียนเราเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่ไม่มีทางว่าสายถ้าเราเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะถึงแม้แค่วันนี้มันก็ไม่มีคำว่าสายเราเริ่มต้นทำด้วยตัวของเราเองงั้นลงมือทำนะลงมือทำทำงานของเราด้วยความสุขขายของออนไลน์ก็ขายด้วยความสุขโพสต์ขายให้ความรู้นะคะให้ความรู้ กับผู้คนให้เขามีชีวิตดีขึ้นสินค้าของเราเนี่ย จะไปทำให้ชีวิตผู้คน ดีขึ้นสินค้าของฉันจะไปไกลระดับโลกนะคะทุกหลังคาบ้านจะมีสินค้าของฉันกินใช้สินค้าของฉันทุกบ้านเลยนะคะเรานะปรารถนาสิ่งไหนเราต้องลงมือทำให้สอดคล้องกันนะคะไม่ใช่เราปรารถนาอุ้ยอยากสินค้าของฉันไปไกลระดับโลกนะคะอุ้ยมีคนซื้อมากมายมหาศาลแต่เราไม่โพสต์ขายของเราไม่ออกมาไลฟ์ว่าเราขายอะไรเราทำอะไรอยู่มันก็ไม่มีคนรู้เพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำลงมือเฮ็ดกับพี่น้องลงมือเฮ็ดลงมือทำด้วยตัวของเฮาเองนะคะเรา ต้องเอาชนะโชคชะตาด้วยตัวของเราเองนะอุปสรรคปัญหามานะคะมันมีทุกคน เกิดอุปสรรคปัญหาทุกคนค่ะ ไม่ว่าขนาดพระพุทธเจ้านะท่านก็ยังเจอเลยนะคะทุกคนเจอหมดพี่ยาย่าก็เจอมาเยอะมากนะคะ ใครที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็ต้องเจอทุกคนแต่ขึ้นอยู่ว่าคนนั้น จะ ก้าวผ่านมันไปได้ไวไหมถ้าเรานะคะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆเราตีบวก นะคะเราจับด้านบวกได้มากเท่าไหร่นะคะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรานะความรู้สึกเรามันก็จะเริ่มดีมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆนะคะมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆแต่ถ้ามีอุปสรรคปัญหามาแล้วเราไปตีโพยตีพายต่อว่าบ่นอู้ทำไมเกิดกับกูโน่นนี่นั่นเราก็ยิ่งนะคะดึงดูด อุปสรรคต่างๆเข้ามามากขึ้นแสดงว่าเราชอบมันเราไปใส่อารมณ์ความรู้สึกกับมันแสดงว่าเราชอบมันนะตามกฎนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะคะ ตีบวกให้ได้ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเราต้องตีบวกให้ได้นะคะแล้วก็บอกตัวเองว่าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเว้ยอีกนิดเดียวเอาชนะมันให้ได้วันนี้ เราเอาชนะได้วันหน้ามันก็เป็นของเรานะอีกนิดเดียวค่ะข้อสุดท้ายเลยค่ะการที่เราจะทำให้เรามีโชคชะตาขาขึ้นนะชีวิตดีขึ้นนะคะกำหนดโชคชะตาของเราเองนะคะระหว่างทางที่เราสร้างชีวิต ในระหว่างทางที่เราสร้างชีวิตไม่ว่าเราจะขายของออนไลน์หรือฝึกคิดดีคิดบวกหรือออกมาเป็นโค้ช นะคะออกมาเป็นครูโค้ชสอนคนสอนคอร์สนะคะ มันก็จะ มีเหตุการณ์ในระหว่างทางเกิดขึ้นเสมอมันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา นะคะมันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรานะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรมันจะมีคนไม่เห็นด้วยกับเราอยู่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องปกตินะคะเราต้องผ่านมันไปให้ได้เราต้องลุกขึ้นมาถ้ามีคนไม่เห็นด้วยกับเรา อย่างเราฝึกคิดดีคิดบวกสามีไม่เห็นด้วยลูกไม่เห็นด้วยคิดว่าเราบ้าโน่นนี่นั่นนะคะเราอย่าไปตามเขาเราต้องรู้เป้าหมายของเราว่าเป้าหมายของเราต้องทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นเป้าหมายของเราคืออะไรเราต้องเห็นเป้าหมายมองไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะเราต้องลุกขึ้นมาสร้างไม่ใช่ว่าโอ้ยมีคนไม่ชอบมีคนมาบอกไม่ดีโน่นนี่นั่นเราก็ตามเขานะคะเราต้องมาดูด้วยว่าเขานะคะ เคยทำงานออนไลน์มาก่อนไหมถ้าเขาไม่เคยทำงานออนไลน์มาก่อน คุณจะเชื่อใครอ่ะครูสิตาแล้วก็ คนที่ไม่เคยทำงานออนไลน์เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเชื่อคนที่ทำออนไลน์ใช่ไหมคะ หรือนะคะถ้าคุณกำลังฝึกคิดดีคิดบวกอยู่ คนที่เขามาบอกคุณเขาก็ไม่เคยคิดเขาไม่เคยเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นมันก็เป็นเรื่องของเขาเราไปฟังเขาเท่ากับว่าเราตามเขาเราไปตามเรื่องลบๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาด้วยตัวของเราเองนะคะ ปัญหาต่างๆมีไว้ให้แก้นะคะอย่ายอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในระหว่างทางเราจงมีความสุขนะจงรู้ว่าโอ้อีกนิดเดียว เดี๋ยวก็เป็นวันของเราอีกนิดเดียว ก็ถึงเส้นชัยของเรานะคะเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นโอกาสนะมองให้มันบวกให้ได้ตีบวกทะยานฟ้าแล้วก็ทำตัวเราให้เบิกบานยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนึกถึงเป้าหมายของเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโอ้เป้าหมายกำลังถึงแล้วเป้าหมายฉันถึงแล้วเป้าหมายฉันถึงแล้วคิดถึงเป้าหมายของเราอย่างเดียว อะไรจะเกิดขึ้นนึกถึงเป้าหมายของเราอย่างเดียวถ้าเราไปนึกถึงกับคนที่เขามาบอกว่าทำไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นเราก็จะตามเขาเราจะเป็นการยอมแพ้ไปเลยเพราะฉะนั้นนะคะให้เรามองเห็นเป้าหมายของเราอย่างเดียว นะคะเป้าหมายที่เราจะพุ่งชนให้ได้นะคะเราอย่ายอมแพ้นะคะเราต้องสั่งตัวเองลุกขึ้นมาเฮ้ยลุกขึ้นมาเฮ้ยลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมานะอีกนิดเดียวเดี๋ยวมันก็เป็นวันของเรานะคะวันนี้ อีกนิดเดียวเองเดี๋ยวก็เป็นวันของเราเราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง เราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะสร้างขวัญพลังใจให้กับตัวเอง ถ้าเราไม่สร้างขวัญและพลังใจให้กับเราตัวเราเองใครจะมาสร้างให้เราเราก็จะยอมแพ้ตามน้ำตามเขาเพราะฉะนั้นนะคะให้เรา คิดเสมอว่าในระหว่างทางที่เราสร้างชีวิตน่ะมันมีคนไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ต้องไปคิดมากนะคะเป็นเรื่องปกติเพราะเขาไม่รู้จักกับเรามีเราคนเดียวที่รู้เพราะฉะนั้น เราจะไปตามเขาทำไมเพราะเรารู้ว่าเป้าหมายของเราคือเราจะไปตรงไหนนะเพราะฉะนั้น ไปตามเป้าหมายของเรานะอย่าไปห่วงคนอื่นนะเป้าหมายของเราอยู่ตรงไหนเราต้องไปให้ถึงบอกตัวเองสั่งตัวเองว่าเฮ้ย สักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรา เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะบอกตัวเองแบบนี้ให้กำลังใจตัวเองแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราอยากสร้างโชคชะตาของเราให้มีชีวิตขาขึ้น เราลองทำตาม3ข้อนี้ดูนะคะชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนนะคะถ้าเรานะคะ ถ้าเราโฟกัสเป้าหมายของเราและเราไม่ฟังคนที่ไม่สำเร็จให้เราฟังคนที่สำเร็จนะคะว่าเขาทำแบบไหนนะคะเราดูคนสำเร็จเราอย่าไปฟังคนที่เขาไม่เคยทำมาบอกเรานะคะ ต่อให้เขามาบอกเราเป็นพันๆคนแต่ถ้าเราพุ่งอยู่ที่มุ่งอยู่ที่เป้าหมายหมกมุ่นอยู่ที่เป้าหมายของเรานะเราก็ไม่หวั่นไหว นะคะเราก็ไม่หวั่นไหวถ้าเรามีเป้าหมายที่แข็งแกร่งนะโฟกัสว่าเฮ้ยถ้าฉันถึงเป้าหมายนะเป้าหมายนั้นนะครอบครัวฉันจะเป็นแบบไหนให้เรารู้สึกไปเลยนะคะจินตนาการครอบครัวของเรามีความสุขนะคะ เห็นว่าเป้าหมายมันถึงแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้เราลุกขึ้นมาให้กำลังใจตัวเองนะคะลุกขึ้นมาสร้างด้วยตัวเองถ้าเราไม่รู้อะไรเราต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเอง คนเรามันต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะชีวิตเรามันคือการเรียนรู้ลงมือทำแล้วมันก็จะผ่านไปได้ดีและสิ่งที่เราปรารถนาโฟกัสมันก็จะถึงแน่นอนถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่หยุดฝันเมื่อไหร่ที่เราไม่หยุดเดินไม่หยุดทำเราถึงฝันเราแน่นอนค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะไปแล้วบาย